สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official มื้อนี้เฮามาพ้อพี่ชายเฮานะครับ
ครับ
โอ
กูมีน้อง้คือมึง กูไม่ทักหากูอีกเทีย
<laughs> นี่
โคตรเท่
โอ้ไผสิกล้าทักหาเนาะ
ทักพี่ก็ตีอย่างเดียวนะถ้าตีอย่างเดียวบ่ได้กล้าทัก
ตีอย่างเดียว ไกลโพด
<laughs> ให้เขาเห็นเลย
อ๋อ
แล้วคือจะได้ไว้หนวด
อ๋อ
อิหยังเข้าฝัน
ผมเป็นนักแสดงครับ
รับละคร เป็นนัก
บื้อ
ผมเป็นนักแสดง
นี่
ตัวหลักตัวหลัก
ตัวหลักครับผม
รักหัวนี่บ่
ป๊อป
อันวงนี่มันกวนตีนมันแล้วเนาะ
วงมีคนตีนมัดหลังหันอ่ะ
มื้อนี้มึงจะขึ้นเวทีบ่
ขึ้น
มึงบ่ได้ขึ้นแท้ล่ะมื้อนี้
เป็นหยังอะ
โอ้ย
เนาะ อาจังหน่อยนึงยืนนึง
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย
นี่
บุล่ะ
ครับพี่น้องโอ้
ว่าแล้ว
มึงบ่ได้เกิดหรอกแล้วกูมามึงบ่ได้เกิดบอกให้
โอ้ผมหลับอยู่เต้นก็ได้บ่ขึ้นก็ได้ดอก <laughs> ย่างถ่ายคลิปอยู่หลังฮ้านก็ได้บ่ได้ซีเรียส
หากินแนวนี้ซุมื้อเนาะ โซเชียลอย่างเดียว
<laughs>
คือลูกพี่เลยเด้ ลูกพี่เพิ่นก็
<laughs>
นี่เดี๋ยวสอนให้ฟัง
ครับ
ย่างเข้ามาเด้อเดี๋ยวสอนให้ฟังเลย เดี๋ยวคอนวอยขึ้นเลยนะคอนวอยไอ้
ครับ
หวัดดี
มาสมัครร้องเพลงครับ
มาเฮ็ดหยัง อ๋อสมัครร้องเพลง
ครับ
อ๋อเป็นนักร้องอยู่บ่
ครับครับ
อ๋อเป็นนักร้องอยู่เนาะ
ผมขอ โอกาสนะครับ
ขอโอกาสไอ้ร้อง
ครับกล้อง
ออก
<laughs>
เราร้องเพลงหยังไปที่อ๋อกล้อง
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมา
ยืน
โอ๊ย
อย่างนะเพลงอย่างนะ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ
อ๋
<laughs>
อลืมกล้องยืนหนึ่งมันเขายืนมามันได้เนาะแล้วที่นี่เคยร้อง
กล้องครับ
อ๋อ
<chuckles>
พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านตัดสินใจนะครับ
ครับ
บอสหยองบ่สามารถอันนี้ได้แต่ว่า
บอดช่อง <laughs> บอดช่อง
ก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านเป็นคนตัดสินใจว่ารับหรือบ่รับเนาะโต ซื้อหยัง
กล้อง
อ๋อกล้องอ๋อกล้องกล้อง
นี่ครับ
ปอบดำครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อซื้อหยังนะ
ปอบดำครับ
มีสายยาบอกอ๋อกล้องลืมเอาสิพี่น้อง
ปอบดำ
ทุกท่าน ทางบ้าน
<laughs>
บอสหยองบ่สามารถตัดสินใจได้ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะว่าสิรับหรือซื้ออย่างนะ
ชื่อหมูหยอง
เดี๋ยวๆๆบ่แม่น
บ่แม่น
ปอบดำครับผมกล้องครับ
อ๋อ กล้องเนาะอ้างสิกะเดี๋ยวกะ
ลองเลยบ่ครับ
ฮะ
ลองเลยบ่
เอาลองได้เลยบ่
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวจังซั่นเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีเนาะแกะ
โอเค แกะกล้องครับ
ซื้อนี่ กล้องเนาะกล้องโอเคมาพี่น้องนั่นละ
<laughs> โอ๊ย <laughs>
แล้วมีเก้าอี้มันคักเลยเด้อเก้าอี้นั่งเก้าอี้
อันนี้เพิ่น MV เพลงหยังเพลงใหม่พี่ฝ้ายบ่เพลงผู้ใด
บ่แม่นหนัง
อ๋อเป็น
หนังอ๋อ
ฉากหนัง
ฉากหนัง
ผู้พันสะอื้น
เก็บผ่านสื่อวันที่7 มีนานะครับ ทุกโรง ภาพยนตร์
นี่ครับ
โอ้พอดีเลยได้เงาะได้เงาะได้เงาะเข้าฉากเลยพอดีเลย
ไปไหมไป
ไปหยัง
ย่างสวนข้าวสารของเนี่ย
บ่เจ้าสิเห็น
สูบ่เมื่อยบ่กูถามเลย
<chuckles> ฮะ
เบิดคืนเบิดมื้ออีหลี
<laughs> อ้าว
สูต้องมีไม้กันสั่นหน่อยเด้
บ่มีอยู่บ่ใช้
บ่อันนี้ง่าย
บ่ง่าย
คือไผไวได้เปรียบ
บ่ได้คร้านเอาลงมา
ไผไวได้เปรียบ อันนี้วิดีโอหรือไลฟ์สดนี่
<laughs> ฮะ
วิดีโอหรือไลฟ์สด
ไลฟ์วิดีโอครับ
อ้าวเก็บตังค์แล้วเก็บตังค์นี่ ค่าตัวเราเก็บค่าตัวนะเว้ย
<laughs> บ่วิดีโอครับวิดีโอ
อยู่บ่
ครับ
มาได้ใส่มือนี่
มาแต่ลงรถมาครับ
ปวดไต
<laughs>
เนาะ
บ่ไป
หลังหัน
ลำเรื่องไหนมือนี่
ลำเรื่อง
อยากลำเป็นเรื่องคนพิการบ่
<laughs>
กูจัดให้เลย
เห็นว่าก็ได้โอ้
พี่น้องเป็นฉากหนึ่งครับที่อยู่ในซีนนี่ครับ
ซีนของหนังภูพานซึง
ของหนังภูพานซืนกำกับโดยประธานห้างพี่เสียงเพียวแล้วก็
นี
บักไฟ่
<laughs>
บักไอ้สู้ซกเด็กหน่อยอันวะจ้าเขามาให้
โอ้เห็นว่า
พี่ไฟเมฆะหน่อยครับพี่ไฟเมฆะ
นี่ครับพี่ต้นฮักครับผม
พระเอกครับผมเป็นพระเอก
นี่ ที่รู้จักกันตั้งแต่เป็นทหาร
แมนครับ
<laughs>
นี่นาน
อ๋อหนีทหาร
ว้าบ่ปลดมา
โบกดมา
รู้จักเลาญ้อนเพิ่นทักมาให้ผมเขียนเพลงให้
โอ้เขียนเพลงดี
อ๋อ
ตั้งแต่มาอยู่บ่ได้จับปากกาเขียนบ่มีเวลา
ถ้ามีเพลงดีๆส่งให้เฮียฟัง
บ่มี <laughs> มื้อนี้บ่มีบ่ได้เขียนเลย
บ่ได้เขียนเลย
มันบ่มีเวลาเลยฟีลมันคืออยู่บ้านเดะอยู่บ้านผมได้นั่ง
เนาะ
แม่นได้อยู่เฮ็ดงานซุมื้อเลย
อันนี้คือว่า
มันบ่มีเวลานำล่ะแล้วก็
แต่งไอ้ หมอลำออแตก
เพลงใด หมอลำบ่แตก
เออไปเขียน
แนวใด หมอลำนี่แหละ
เออเป็นหมอลำ
สวัสดีคร
ขัอคิดจัก
บ
ครับ
2 ปีนะครับ
ได้ เฒ่าแล้ววันนี้
<laughs> แล้วซุมื้อนี้ก็ยังเฒ่าอยู่คิดหยังโอ
มึงไป้ไกลๆกูไป
ย <laughs> โอ
ถ่ายบักตามไปถ่ายบักตาม
้เนาะ น้องคิดฮอดก็ให้มาอยู่ใกล้ๆแหน่จั่งนั้นคนดังเนาะ
คิดฮอดหยัง ถ้าบ่มีผลประโยชน์มึงบ่ตั้งกล้องจังซี่ดอก มึงต้องย่างมากอดแล้วแม่นบ่ว่า
<laughs> บ่ดอกคันโกนหนวดเดี๋ยวข้อยกอดเจ้าแท้
กูจังได๋ไทยหนัง
<laughs>
ถ้าปล่อยกู
ก็ว่าอยู่หลายวันพันปีอยู่ไอ้ต้นฮัก บ่ไว้หนวดแบบปกติบ่ไว้หนวดก็เฒ่าพอแรงแล้ว
ตี แล้วมันน่าสิมัดหัวเขาไปเลย
<laughs> สวัสดีครับ
ครับอ๋อครับ
นี่ครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับพี่น้อง นี่ครับโก๊แก่ครับ
เพราะว่าฝากเนื้อฝากตัว
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มีมาฝากเนาะ
ครับฝากไปกดไลค์ ช่อง YouTube สมานมิวสิก
นี่ครับ
นี่
ผลงานเพลงดังบักปึก นี่ผลงานเพลงแรกของช่องเลยบักปึก
บักปึกบักปึก ปึก
ของมอดกสินกสิน
ต้องให้ตันไป cover
เนาะบ่ได้บุลลี่
<laughs> บ่เพลงนี้บ่
บ่ได้บุลลี่
ได้ให้ลุงไป cover
ได้บูลลี่ครับพี่น้องฝากแหน่ถึงว่าเจ้าของเพลงเพิ่นบ่อยู่แล้วแต่ว่า
ไอ้
เพลงเพิ่น <laughs>
เดินตามไป นำเอาตามเข้าไปสู้เขาแบบซื้ออย่างนั้นโตไปเป็นคิวต้องขาด
เห็นบ่
เออ
ม่วนแฮงในเพลงนี้
ยังบ่เซาบ่เซาอยู่บ่
บ่ได้บูลลี่ <laughs> แฟนพี่อย่าดราม่านี่ถึงเจ้าของเพลงเพิ่นบ่อยู่แหละแต่ว่าผลงานเพิ่นก็ <laughs> เอาไว้เป็นตัวจากให้แฟนเพลงได้เบิ่งนะครับพี่น้อง
ถ้าข่อยย่างนี่จากกล้องมันนี่มันสิเสียมารยาทบ่พี่น้อง
<laughs> อะอิหยังก็
ถ้าสิย่างนี่จากกล้องนี่
<laughs> มีเพลงหยังเนี่ยก็ให้พี่น้องเข้ามาติดตามนะ
บ่ต้องดอก พอแล้ว
<laughs> โอ
เละเทะแล้วเนี่ย
้
เละเทะหมดแล้ว
เอาน้องหยอกซื่
ลิขสิทธิ์เข้ากล้องมันนะแม่
ที่เขากล้อง
อย่างใส่เลยนี่ยางใส่เลยอย่าเลยนี่ยางใส่เลยเอายางใส่เลย
ยัง โอ้นี่ก็ติดบ่ย่างนี้ตัว
มันยางใส่ครับ
ก็ย่างใส่ย่างนี้เนี่ย
นี่ครับเป็นฉาก
เสียงเขาผมลบออกอยู่แล้ว
โอ้บ่เงาะได้เข้าเสยว่ะ
โอ้
มาทันพอดีเลย
โอ้ ดารา คิดจังใดจังเอาพรีเซนเตอร์อาหารหมาไปเข้าฉากนำ
เฮ้ย อย่าเว้าจังซั่น อย่าเว้าบาปหลาย
อันไหน
อย่าด่าขี้กากเข้าดูขนาดเลย
ให้มันเป็นหยัง
อันนั้นก็ต้องเสียค่าตัว คือ
เสียค่าตัว
ใจเลย
พระเอกนี่น่ะ
เงาะต้องจ่าย
มันฮู้ไปน่ะ
ฮะ
เงาะต้องจ่ายนะ
เอ้ย
บ่แม่นให้ค่าตัวนะต้องจ่าย
น่าจะ 20,000
เดี๋ยวๆ เข้าโดนปานใดนี่
ฮะ
ออกประมาณจักนาที
น่าจะประมาณ
3 วิ
3 วิ
โอ้
ถ่าย 8 ชั่วโมง
แต่อยู่ในโรงหนังนะ ในโรงด้วยนะ
เอ้า หนังก็ต้องอยู่ในโรงหนัง <laughs> ไปอยู่ไส ห้องน้ำก็บ่มีไผเข้าเบิ่งเด้อครับ
เฮ้ย มึงเอาระเบิดมาดู
ขึ้นมานี่ มานี่ กลับไปบ่
ยัง
กูหากะมา
ปอบดำสองเพลงสามเพลงอยู่
โอ้
สองสามเพลงอยู่
เอาเพลงนี้ได้เด้อ
อย่าเถาะ
เอาเพลง
เบิ่งหนวดเนี่ย
เออ ไปโลด
โอ้ คาแรคเตอร์
เขาจำให้
เดี๋ยวผมแต่งตัวให้ มีผ้าแต่งตัวปอบดำเลย
เอาไปลง
ฮะ
เอาไป จักฉาก
อู้ บ่ดอก บ่คือ ไอ้ออกจากนำไปดิ
พญาบ่
อู้ อย่าว่าพญา พญาแหว่ง
เอาไปแล้ว ไปใส่แล้วเนี่ย
เอา
คัด ไปสัมภาษณ์ประธาน
ครับ
ไป ไป
บ่ คือนอนอ้ายเนาะ
โอ้
โอ้นะ แล่นแน่นอนคลิปนี้
แล่นแน่นอนคลิปนี้
แล่น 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 เอา
แล่นแน่นอนคลิปนี้
ฟังเพลงนี้ให้น้องฟังแหน่มื้อนี้ นั่นนะ
ยืนหนึ่ง
บ่แม่น
เขายืนเมาก็คง
อันนี้แหม นั่งเฝ้าสาว นั่งเฝ้าสาวขี่นั่งฟังเด้อ นั่งเวที
เสียงลูกแพรบ่
ฮะ เสียง บ่ เสียง เสียงพ่อสาธิตเลย
เจ้าอุชิ ฮะ
เสียงพ่อสาธิต เออ ผมมักฟังอันนี้แหม ถามฮักสาวเขาแม่ว่าฉันอาย
อ๋อ
คืออะไรนี่สาวแถว
ให้กูเฮ็ดไปทั่ว
ผู้ใดเป็นคนบอก
กูดิ
ไอ้
ไอ้หยอง
คุณบ่ บ่หยองคุณบอก แน่นอน นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกับอ้ายชายครับ สุดที่รักหรือเปล่า
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ พี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ ก่อนสิหนักกว่านี้ครับพี่น้องครับ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ